สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีเสียงเล่าหนึ่งเรื่อง จากกลิ่นฟางเปียกที่ยังไม่จางหาย กับความรู้สึกว่า ดินใต้เท้าคุณ อาจเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ ถ้าคุณชอบบรรยากาศหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการเล่าตอนต่อๆไป และเพื่อที่เราจะได้ฟังเสียงเหล่านี้ไปพร้อมกัน ก่อนมันจะกลายเป็นเสียงของคุณเอง เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าภูมิ เขาเคยมีชีวิตธรรมดาในกรุงเทพ มีความฝันเหมือนใครหลายคน ทว่าไม่ใช่ทุกคนจะไปถึงฝั่งฝัน เมื่อชีวิตล้มเหลว เขากลับมาที่บ้านเกิดในสุพรรณบุรี บ้านหลังเก่า บ้านของพ่อ ที่ตอนนี้เงียบราวกับไม่มีใครอยู่นานปี บ้านหลังนั้นตั้งอยู่กลางทุ่งนาโล่งสุดสายตา ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้นสิ่งหนึ่งที่เด่นชัด กลางทุ่งนาผืนใหญ่มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งปักอยู่ สูง และใหญ่กว่าที่เคยเห็น หัวของมันทำจากกะลามะพร้าวที่แห้งกรอบ และบนนั้นมีใบหน้าบูดเบี้ยวถูกวาดไว้ด้วยถ่านไหม้ ชุดที่มันใส่เป็นเสื้อยืดสีซีดและกางเกงยีนเก่าของภูมิ ชุดเดียวกับที่เขาทิ้งไว้ในวันที่หนีออกจากบ้านหลังนี้ไป เมื่อภูมิถาม พ่อบอกเพียง มันดูแลทุ่งของเรา ไม่มีนกกาสักตัวกล้าเฉียดเข้ามาอีกเลย แต่นั่นไม่ใช่ความสงบ มันคือสิ่งที่เริ่มต้นทั้งหมด ภูมิเริ่มสังเกต บางวันหัวของหุ่นที่ควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออก กลับหมุนมามองตรงมาที่บ้าน บางคืนที่ลมแรง เขาเห็นเสาไม้ที่มันยืนอยู่ว่างเปล่า เขาหลอกตัวเองว่าอาจเพราะลม แต่ใจกลับไม่เชื่อ เสียงหมาเห่าในคืนฝนตกหนักเริ่มบ่อยขึ้น บางครั้ง เสียงนั้นพุ่งตรงไปที่ทุ่งนาโดยไม่มีเหตุผล และเช้าต่อมา เขาพบซากนกคอหักเรียงรายใต้เสาไม้ที่มันยืนอยู่ ถูกตัวเหมือนถูกจะบางอย่างกระชากออกจากชีวิตในเสี้ยววินาที สุขภาพของพ่อแย่ลงอย่างรวดเร็ว ผอมลง พูดน้อยลง และมีรอยคล้ำใต้ตาทุกครั้งที่ภูมิเห็น ในคืนที่พายุเข้า พ่อจับแขนเขาไว้แน่น และสารภาพความจริงด้วยเสียงที่เกือบขาดตอนว่า หลายเดือนก่อน มีขโมยเข้ามาเพื่อขโมยเครื่องสูบน้ำ พอออกไปเจอ เกิดการปะทะกันรุนแรงจนชายผู้นั้นหัวฟาดพื้นตายคาที่ โดยความกลัว พ่อฝังร่างเขาไว้กลางทุ่ง ใต้จุดที่หุ่นยืน เพื่อกักวิญญาณไว้ไม่ให้หลุดออกไป และไม่ให้ตามรังควานพ่อจึงสร้างหุ่นไล่กาขึ้น ใช้เสื้อผ้าของภูมิเพื่อให้มันมีสายเลือด เพื่อให้มันมีตัวตน เป็นผู้เฝ้าหลุมแห่งสายเลือด ตั้งแต่นั้น ภูมิรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป มันไม่ได้เฝ้านา มันค่อยๆ สูบเอาชีวิตของผู้ให้กำเนิด เพื่อรักษาการคงอยู่ของมันให้ยาวนานที่สุด ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ ภูมิถือมีดพร้ากับแกลลอนน้ำมัน เดินฝ่าพายุออกไป พยายามจุดไฟเผาสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป แต่เมื่อไปถึง เสาไม้กลับว่างเปล่า ใบข้าวเสียดสีกันดังขึ้นเบื้องหลัง เขาหันกลับไป และมันยืนอยู่ตรงนั้น ห่างจากเขาเพียงไม่กี่เมตร ขาที่ยัดด้วยฟางสั่นไหว แอนฟางถือเคียวสนิมไว้แน่น ใบหน้าที่วาดไว้ยิ้มออก ยิ้มแบบที่ไม่ใช่ของคนเป็น มันวิ่งเข้าหาเขาแบบกระตุก กระโผลก แต่เร็วราวกับวิญญาณที่ลืมเวลาตาย เสียงฟางเปียกครืดคราดติดพื้น เขาทิ้งทุกอย่าง แล้ววิ่งหนีสุดชีวิต กลับถึงบ้านเขาลั่นดานทุกบาน นั่งกอดตัวเองอยู่ในความมืด เสียงฝีเท้ารอบบ้าน ช้า หนัก ชัดเจน เสียงเคียวที่ขูดกับฝาบ้านไม้ ดังขึ้นทีละชั้น ทีละสี จนเช้า เสียงทุกอย่างเงียบลง มันกลับไปยืนบนเสาไม้ที่เดิม ไม่ขยับ ไม่มองมา และวันนั้นเอง พ่อของภูมิก็ สิ้นใจ เขาเก็บของและจากบ้านหลังนั้นไปตลอดกาล ไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่บางคืนในเมืองที่ไม่มีนาข้าว ไม่มีบ้านไม้ ไม่มีเสาไม้ เขายังได้กลิ่นฟางเปียกปนกลิ่นโลนลอยมาแตะที่ปลายจมูก และทุกครั้ง เขารู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งมองมา จากที่ที่ไม่ควรอยู่ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณรอดจากเรื่องเล่าชิ้นนี้มาแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณแสดงตัวตนของคนที่ยังอยู่ โดยพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันยังได้กลิ่นฟางเปียก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังอยู่กับผม และพร้อมฟังตอนต่อไป แล้วคุณล่ะ ยังหลอนไหมสำหรับคลิปหน้า ผมจะพาคุณเดินทางไปยังอีกหนึ่งจังหวัด เพื่อฟังเสียงจากอีกหนึ่งหลุมที่ไม่เคยเงียบ กดติดตามไว้ ก่อนเสียงนั้นจะมากระซิบข้างหูคุณ คืนนี้